ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่การถ่ายทอดสด Max muaythai ความมันระดับโลก ณ Max muaythai สเตเดียม pattaya และขอเชิญพบกับ สอง หนุ่ม สอง มุม กับ สอง พิธีกรระดับโลกภูมิ Max muaythai และเบียร์ Max muaythai
วู้ฮู้
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
ดังๆเลย
Ladies and gentlemen, it's time!
ชื่นใจ เจอที่เดิมเวลาเดิมครับทุกสัปดาห์แบบนี้ครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทั่วฟ้าเมืองไทย หมดเวลาสำหรับการรอคอยนะครับ ถึงเวลาสำหรับการระเบิดสงครามบนเวทีนี้ นี่คือความภาคภูมิใจของคนไทยครับ นี่คือความมันระดับโลก นี่คือรายการมวยเรตติ้งอันดับหนึ่งประเทศไทย นี่คือแปด Max Muay Thai
Good evening, ladies and gentlemen. Welcome to Max Muay Thai Stadium, Pattaya. You are now witnessing an Extreme Muay Thai live broadcasting on Channel eight. I'm your host tonight, Peter Max, and this is D J Poom.
Good to have you guys here. The party is about to get started. We are broadcasting live forty countries across the world. It will be war tonight. We've got a lot of action coming up, ladies and gentlemen. Thai fighters versus international fighters, seven countries in all. We've got fighters from Thailand, France, America, Brazil, China, and the Netherlands and Italy tonight.
เอาละครับค่ำคืนนี้ครับเป็นศึก Max Ultimate ครับ ยอดนักชกไทยปะทะยอดฝีมือจากทั่วทุกมุมโลกครับ ในค่ำคืนนี้ครับเรามีนักชกจากประเทศฝรั่งเศสสหรัฐอเมริกา บราซิล จีน เนเธอร์แลนด์ และประเทศอิตาลี
ค่ำคืนนี้คู่เอกของเราในคู่ที่ หก เช่นเคยเลยนะครับ พลาดไม่ได้ Do not miss our main event tonight that's coming up. Sixth fight, it will be war. Thailand versus Brazil. Our Brazilian fighter Jose Neto, also the second place world max champion in the seventy kilogram division.
คู่เอกของรายการในค่ำคืนนี้ครับ คู่ที่ หก ครับ ห้ามพลาดเลยครับ เรามี champion เข็มขัดเงินครับ Max World Champion รุ่นน้ำหนัก เจ็ดสิบ กิโลกรัมจากประเทศบราซิลครับ โฮเซเนโต จะมาปะทะกับยอดนักชกไทย ฟ้าสุระสสนวัตรห้ามพลาดเลยครับ ของดีแน่นอนคู่นี้
รองเอกในคู่ที่ ห้า นะครับ มันเช่นกันนะฮะ เหลี่ยมมวยเทวดานะครับ อย่างนพเก้ากอเสนานนท์นะครับ เจอกับอเล็กซ์โกเวอร์จากเนเธอร์แลนด์นี่คู่ ห้า ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ แน่นอนวันนี้ ชาวจีนมาเยอะเอาจอยหน่อยในคู่ที่ สี่
เอาละครับคู่ที่ สี่ ครับ เรามีแฟนๆหมัดมวยนะครับจากชาวจีนครับ จะมาส่งเสียงเชียร์ครับ นักชกชาวจีนแดนมังกรหลัวเจียครับในคู่ที่ สี่ จะปะทะกับมนุษย์หินเมืองขอนแก่นครับอย่างบุญมากเพชรอาศิระครับ
For Chinese fans coming up tonight, four fight, Thailand versus China.
A war! Wujie from China versus บุญมากเพชรอาศิระ ช่วงนี้ต้องขอบอกนะว่าบรรยากาศทางบ้านเราก็เริ่มร้อนแล้วนะครับ แต่ที่นี่ไม่ได้ร้อนอย่างเดียว ที่นี่เดือดครับผม มวยมันๆมาทั้งหมด เจ็ด คู่นะครับ และยิ่งจะระเบิดความมันเข้าไปใหญ่ก็คือกฎกติกาที่สนาม Max Muay Thai เท่านั้นที่มีนั่นก็คือการแจกรางวัลโบนัส แล้วก็ซุปเปอร์โบนัสนั่นเองครับ
ถ้าชกมันครับมีสิทธิ์ลุ้นรางวัลโบนัส ห้าพัน บาทครับ แต่ถ้าชกได้โคตรมันนี่มีสิทธิ์ลุ้นรางวัลซุปเปอร์โบนัส หนึ่งหมื่น บาทครับ
ทุกสิ่งอย่างคุณกำหนดเองได้นะครับ เพราะฉะนั้นนี่เป็นเวทีที่มวยเขาบอกว่ามันที่สุด เดือดที่สุดและร้อนแรงที่สุดนั่นเอง ตอนนี้ไม่เป็นการเสียเวลา พักกันวืบหนึ่งห้ามเปลี่ยนช่องนี้ไปไหนช่วงหน้ากลับมาลุยกันต่อที่นี่ แปด Max Muay Thai
คุณผู้ชมครับกลับเข้าสู่การถ่ายทอดสดศึก muaythai ความมันระดับโลกแปด Max Muay Thai
ไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเปิดสนามกันเลยดีกว่านะฮะคู่แรกของเราในค่ำคืนนี้ เป็นการปะทะกันประเทศไทย เจอกับฝรั่งเศสนั่นเองครับ
เอาละครับนักชกในมุมน้ำเงินครับนักชกแดนน้ำหอมจากประเทศฝรั่งเศสครับอายุ ยี่สิบสาม ปีสังกัดค่ายสิทธิ์พ่อเหล็กครับ fight ล่าสุดนี้เอาชนะนักชกไทยอย่างแก้วบุรพา บีสตรองอะคาเดมี่มาแล้วครับสถิติการชกชกมา ยี่สิบเก้า fight ชนะ ยี่สิบเอ็ด fight แพ้ ห้า fight ครับ
เป็นสถิติที่ดีมากนะครับ เรียกว่าก่อนหน้านี้เหมือนกับเป็นการเก็บชื่อเสียงสร้างเครดิตเก็บเกี่ยวประสบการณ์แต่ตอนนี้เนี่ยมาสุกงอมพร้อมเรียบร้อยนะครับบนเวที แปด Max Muay Thai ของเรา Ladies and gentlemen, our first war tonight, France versus Thailand. Introducing first our warrior fighting out of the blue corner, twenty-three years of age, all the way from France, training at Sit Polek Gym. He holds a very good professional record indeed. It's like he is coming up in the world of Muay Thai and it's ripening right now, making a good name for himself. twenty-nine professional fights, twenty-one victories, three draws, and only five losses. Let's get it on.
เอาละครับไปพบกับเขาเลยดีกว่าขอเสียงต้อนรับนักชกในมุมน้ำเงินจากประเทศฝรั่งเศสสังกัดค่ายสิทธิ์พ่อเหล็กไซชันทาเน
มาพ่อแม่พี่น้องขอเสียงดังๆหน่อย Ladies and gentlemen, your warrior tonight, fighting out of the blue corner, representing France at twenty-three years of age, put your hands together for Sai Jantani.
และคู่ต่อสู้ของเขาครับในมุมแดงเป็นชาวอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีมาพร้อมฉายาขุนศอกปลิดวิญญาณจากค่ายชอชนาทิพย์ในวัย ยี่สิบสาม ปีครับ
วัยเท่ากันนะครับแต่แน่นอนเรื่องของประสบการณ์นักชกไทยเราได้เปรียบอยู่แล้วนะครับล่อเข้าไปประสบการณ์มากกว่าเกือบสี่เท่านั่นเองนะครับ Ladies and gentlemen, his opponent tonight fighting out of the red corner all the way from Chantaburi, twenty-three years of age, same age, but at this age the Thai fighters normally have racked up a lot of fight experience. He has almost four times the fight experience of his opponent, racking up one hundred and two fights with seventy-six victories. Wow.
นักชกในมุมแดงครับสถิติการชกชกมาแล้ว หนึ่งร้อยสอง fight ครับชนะ เจ็ดสิบหก fight แพ้ ยี่สิบสาม fight ครับเราไปพบกับเขากันเลยดีกว่าขอเสียงต้อนรับนักชกในมุมแดงจากจังหวัดจันทบุรีฉายาขุนศอกปลิดวิญญาณเพชรพัทยาชอชนาทิพย์
ไอ้เสียงอยู่ไหน Ladies and gentlemen, your Thai warrior right there, representing Thailand, fighting out of Chantaburi, twenty-three years of age. Let's hear it for this young warrior, Pet Pattaya Chochanatip.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ความมันความระทึกใจความสนุกของการแข่งขัน muaythai แปด max muaythai ครับวันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม เราถ่ายทอดสดทางช่อง แปด นะครับตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบนาทีจนถึงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีครับก่อนที่จะไปชมความมันนะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ของบริษัท max muaythai นะครับ คุณณวัฒน์ต่อเจริญสุขครับสวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องประชาชนที่อยู่ทางบ้านนะครับมาท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะเราก็พบกันเช่นเคยครับทุกวันเสาร์
อ่าฮะ และวันอาทิตย์
และวันอาทิตย์นะครับและต่อไปก็จะมีวันศุกร์ด้วยนะครับพี่น้องก็จะได้ชมกันอย่างจุใจนะครับพูดถึงมวยวันนี้นะครับระหว่างเพชรพัทยานะครับชอธนาทิพย์กับไซจันทนีจากฝรั่งเศสเนี่ย
อือหือ ครับ ครับผม
นะเราจะเห็นได้ทันทีนะครับว่า ไซเนี่ยชกแค่ยี่สิบกว่าครั้ง
ครับผมการการประกบคู่ของทีมงาน
นะครับ ครับ การประกบคู่ของทีมงานเนี่ยเราดูมวยสูสีเป็นหลัก
อ่าฮะ
นะครับอย่างไซเนี่ยชกยี่สิบกว่าครั้ง
ครับผม
นะเพชรพัทยาชกร้อยกว่าครั้ง
โอ้โห
ครับมันห่างกันเยอะ
ครับผม
นะครับแต่ เราก็ต้องเทียบเกรดมวยนะครับอ่าต้องเทียบเกรดมวยเพราะฉะนั้นพี่น้องคนไทยที่ดูหลายท่านก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมคนไทยต้องไม่ชนะคนไทยต้องชนะอย่างเดียวไม่ใช่นะครับ
อ่า อ่า คือแพ้ได้ชนะได้
เราต้อง เราต้องทำมวยให้มันสนุกนะครับ
เป็นกีฬาเป็นกีฬา
ครับเป็นกีฬาฮะมวยให้สนุกและเป็นกีฬาถ้ามันนั่นเป็นกีฬาเนี่ยก็คือต้องหาคนที่ใกล้เคียงกัน
ครับ อ่าใกล้เคียงกัน
สมน้ำสมเนื้อกันนะครับเออมันถึงจะสนุก
ใช่ครับ ครับและนี่นี่เป็นกุศโลบายอีกอย่างหนึ่งของ
นะครับ
max muaythai ที่จะทำให้ muaythai นั้นโกอินเตอร์ได้
ใช่ครับ
นะครับชาวต่างชาติจะได้ยอมรับกีฬา muaythai
ครับ ครับเพราะทุกวันนี้เนี่ยถ้าเราเอานักมวยไทยเนี่ยนะครับชก สองสามร้อย ครั้งชกกับมวยต่างชาติสิบครั้งนะครับแล้วท้ายท้ายที่สุดเนี่ยฮะไม่มีสุดสู้คนไทยเลย
โอ้โห ไม่มีสิทธิ์ ไม่มีสิทธิ์ <laughs> ใช่ใช่
นะกระดูกเอ่อภาษามวยเรียกว่ากระดูกคนละเบอร์
คนละเบอร์
ครับพอกระดูกคนละเบอร์แล้วเนี่ยต่างชาติก็จะไม่สนใจ
อ่า
muaythai
แล้วก็จะไม่สนุกด้วย
และมวยไม่สนุกต่างชาติก็ไม่สน
ใช่ครับ อ่า
นะครับไม่สนใจที่จะเผยเราก็จะไม่มีโอกาสเผยแพร่ศิลปะ
อ่าใช่
muaythai เพราะฉะนั้นเราต้องให้ความเป็นธรรมนะฮะถ้ามวยชกเกรด
เพราะเขา
A
อืม
เราต้องเอา A สู้กับเขา
ใช่ครับ
ถ้าเขาเกรด B เราต้องเอา B
ฮะ
ถ้าเขาเกรด C เราต้องเอา C สู้กับเขานะครับมันถึงจะ
อ่าต้องเฟ้นต้องเฟ้นหา
ต้องเฟ้นหามวยเกรดเดียวกัน
ความความเหมาะสม
ครับเพื่อเพื่อความเหมาะสมและเพื่อความมันของท่านผู้ชมด้วย
นะครับ อ่าใช่ครับ
นะครับตอนนี้เราก็เผยแพร่ไป สี่ห้าสิบ ประเทศนะ
สี่สิบสี่ประเทศแล้วนะครับ
สี่สิบสี่ ประเทศแล้วต่อไปก็เยอะวันนี้ฮะแน่นอน
จะจะจะเพิ่มขึ้นอีกนะครับ
เพิ่มขึ้นเรื่อยๆตอนนี้ก็
ก็ก็เป็นข่าวดีเป็นข่าว
ครับเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องคนไทยนะที่ว่า
อ่า
เราจะมีโอกาสได้เผยแพร่ศิลปะไปทั่วโลกอันนี้เป็นความภาคภูมิใจของบริษัท
ใช่ครับ
max muaythai
และที่สำคัญเราเป็นคนไทยเราต้องการให้ muaythai นั้น ได้รับความนิยมไปทั่วโลกนะครับ
ทั่วโลกครับครับอ่างั้นชมบนเวทีต่อ
ผ่าน ผ่าน max muaythai
ครับผ่าน max muaythai ครับ
นะครับนี่คือเป้าหมายและก็จุดมุ่งหมายในการทำของทำกีฬาให้เป็นกีฬาของบริษัท max muaythai นะครับโดยคุณณวัฒน์ ต่อเจริญสุขประธานที่ปรึกษาของ max muaythai ครับโดยมีคุณอาศิระต่อเจริญสุขนะครับเป็นประธานกรรมการบริหารครับคนหนุ่มไฟแรงอ่ะมาว่ากันต่อครับเพชรพัทยาชอชนาธิปกับฝ่ายแดงกับไซจันธานีจากฝรั่งเศสนี่เป็นคู่แรกของการถ่ายทอดสดทางช่องแปดนะครับ นะแปด max muaythai นะครับ รูปร่างส่วนสูงนั้นอยู่ที่ไซจันธานีนะครับนักชกจากฝรั่งเศสอย่างที่คุณณวัฒน์เรียนท่านผู้ชมว่าแพ้ได้ชนะได้ครับ
ครับ ต้องบอกว่าสถิติของทั้งคู่เนี่ยจะไม่มีความสำคัญสำหรับเวที max muaythai ครับ
อ่า
เพราะว่าวัดกันที่ อาวุธมวยครับ
และที่สำคัญนั้นทางทีมงานนั้นคัดเลือกผู้ชกที่เหมาะสมนะครับ ไม่ให้นักมวยไทยขี่นักมวยต่างชาติและไม่ให้นักมวยต่างชาตินั้นขี่นักมวยไทยเยอะ
อ่าถือเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วนะครับสำหรับสถิติการชกของนักมวยไทยครับแต่ต้องบอกว่าชั่วโมงนี้ครับต่างชาตินะครับออกอาวุธแม่ไม้มวยไทยไม่ธรรมดาแล้วก็ไม่แพ้นักมวยไทยแล้วครับ
กรรมการผู้ว่าบนเวทีครับเป็นกรรมการประวิตร คุณาวันครับส่วนให้คะแนนสามท่านนั้นมีพันวุฒิทันทองวสั พนุวัฒน์สายแก้วแล้วก็เสริมศักดิ์แป้นละม่อมครับ
ที่สำคัญการตัดสินก็เป็นชกแบบกติกา muaythai เต็มรูปแบบลดจำนวนลงมาเหลือเพียงแค่สามยกครับ
อ่า
ผู้ที่โดนนับเนี่ยมีโอกาสพลิกได้เสมอเพราะว่าโดนนับแต่เสียแค่แต้มเดียว
เสียแค่ อ่า
เพื่อให้โอกาสครับ
นี่เป็นเป็นมวยอ่า
มวย
Max Ultimate นะครับแต่ถ้าเป็น four man tournament เราก็มาต่อถ้าเกิดว่ากรณีเสมอกันสามยกนะครับก็จะต่อกันยกที่สี่
อ่าครับ
sudden death หาผู้ชนะ
คู่การชกแบบ Ultimate ครับคู่นี้ ใส่ครับมุมน้ำเงินครับได้เปรียบรูปร่างส่วนสูง นี่ครับ การประกบคู่มวยของทีมงาน max muaythai ครับไม่มีหลุดครับ
อ่า
โอ้
โอ้ย เอาละครับหมัดของเพชรพัทยาครับทีมงานผู้ประกบคู่มวยในบริษัท max muaythai ก็มีคุณน้อยบ้านโป่งนะครับคุณหมอกพัทยาคุณโชคพัทยาคุณผลสุดยอดนนท์นะครับ ที่อยู่กับทำงานด้วยกันแล้วก็แลมโบ้แฟร์เทค
เป็นทีมงานคุณภาพครับ สร้างสรรค์ผลงานดีๆครับให้แฟนหมัดมวยช่องแปดโอ้ยดูนี่ครับกำปั้นขวาครับยัดเข้าไปเลยครับ หมดยกแรก ผู้ชมทุกท่านครับกลับเข้าสู่ Max Muay Thai ครับนี่ครับชมหน้าไซ หนุ่มจากฝรั่งเศสอายุ ยี่สิบสาม ปีครับ ส่วนมุมแดงครับเพชรพัทยาชอชนาทิพย์ครับอายุ ยี่สิบสาม ปีเท่ากันครับจากจันทบุรี บ้านไกลเรือนเคียงครับโอ้โหดูภาพช้าจากยกที่ผ่านมาครับวางแข้งซ้ายโดนขวาคืนครับ นี่กำปั้นขวาแม่เตะเฉียดปลายคางไปนิดเดียวครับใส่ ดูจังหวะเกี่ยวได้ครับยัดด้วยหมัดขวา โอ้ยแต่กำปั้นหนึ่ง สอง สามจังหวะนี้ของเพชรพัทยาครับสวยครับ
คู่ขี้สูสีนะครับผ่านไป ยก แรก
สถิติการชกของเจ้าไซต้องบอกว่าสาม fight หลังสุดที่พัทยาโชว์ฟอร์มดีครับที่เวที max muaythai นี่ครับเอาชนะมารวดเลยครับ
อ้าววันนี้จะชนะได้อีกหรือเปล่าครับเพชรเพชรพัทยานั้นจะให้คำตอบโอ้โดนแล้วครับเพชรพัทยา วางแข้งขวาสวนด้วยขวาแม่ใส่นั้นเตะขวาต่อยขวาอันตรายครับ
เครื่องร้อนแล้วครับทางด้านเพชรพัทยา เดินหน้าคู่ครับนี่ครับเจาะยาง โอ้หมัดชุดหนึ่ง สอง สามนี่ทำได้ดีครับโอ้
เอาละครับไซนั้นมีศอกขวาสลับครับขยับไปพยายามจะต่อยลำตัวก่อนครับมีศอกเพชรพัทยา
ดูวงในแม่รัดรวบทำอะไรไม่ได้แยกออกมาครับ โอ้ยเดินมุดไปโดนศอกครับใจ
อ่าเอาโอ้ยแข้งขวาของไซ เอาเพชรพัทยาลุยลำตัวสลับในหน้าพยายามจะทิ้งด้วยหมัดขวา
แม่นี่ครับผู้ที่ให้คำตอบครับ ดูครับออกอาวุธเป็นชุดเลยครับ พยายามค้ำแม่ ทิ่มด้วยหมัดขวา อย่างคู่โอ้ยเจ้าใจพยายามนี่ครับยัดด้วยยัดด้วยเข่าขวาดักเอาไว้
แม่มีศอกแรกรูปร่างแกสูงยาวนะครับแม่แกยกเข่าให้ถึงคอเลยครับ อ้าวโอ้ เกี่ยวซ้ายขวาเพชรพัทยา
อ้าว จะยุ่งหรือเปล่าครับโดนหมัดซ้ายเมื่อสักครู่นี้นี่ครับมีศอกพยายามดันออกต่อยหมัด โอ้โหพันละวันนะครับคู่นี้แค่คู่แรกเท่านั้นครับ
เอาความสนุกเริ่มมาเยือน อ่าไทยพยายามจะตีศอกซ้าย
โอ้ย โอ้ขนาดติดการ์ดนะครับเนี่ยยังเซถลาครับ
โอ้สนุกเลยครับเพชรพัทยาวางแข้งขวา
อยู่วงในแม่วงในไม่ถนัดครับทั้งคู่กรรมการแยกออกมา พยายามจะสวนด้วยศอกตลอดครับทางด้านเพชรพัทยา
อ่า
ถีบเอาไว้ครับนี่ครับหนึ่งสองโอ้โหหมัดนี่ซ้อมมาเลยครับ
เพชรพัทยาเบียดเข้ามา พยายามอาศัยความยาวความใหญ่แล้วก็หาลูกพักโชว์ให้เห็นเลยครับ
แบบนี้ยั่วโมโหกันชัดๆครับ
อ่า ลำตัวโอ้โห ต่อยพลาดโดนเข่าเสย
อ่าไปหลุดครับไปหลุดไปหลวม โอ้จังหวะเข้าหลุดเข้าหลวมโอ้ย เอาเดี๋ยวมีแตกครับเดี๋ยวมีแตก
ศอกซ้ายของไทยอันตรายครับ
เข้าคางไปนิดเดียวครับ นี่พยายามเบี่ยงมาหัวแข้งซ้ายคืนด้วยขวาแม่ทันเกมครับ
เพชรพัทยาโอ้ยเจอสวนเหมือนกัน ดึงดึงคืนด้วยแข้ง
เป็นฝ่ายเปิดเกมเดินต้อนเข้าหาเลยครับ ใจโอ้ยโดนล้วงลำตัว
จังหวะสองแรงบวกเลยครับ
เชือกครับโดนสวนอ้าวหมดยกก่อนครับ เวทีมวย max พัทยาครับกับแปด max muaythai เพียงแค่คู่แรกเปิดหัวของรายการครับต้องบอกว่ามันสนุกเร้าใจแล้วครับสำหรับเพชรพัทยากับไซครับชาวฝรั่งเศสนี่ครับชมหน้าเพชรพัทยายกที่ผ่านมาต้องบอกว่าเปิดเกมลุกเต็มที่ครับดูครับนี่ฮะกำปั้นหนึ่ง สอง สามโอ้แกออกเป็นชุดครับ นี่นี่ฮะไซพยายามโอ้พยายามเหวี่ยงแข้งคืนครับนี่ฮะแต่โดนล้วงลำตัวเลยครับ
นี่ครับจังหวะนี้ครับแข้งขวาเซเลยครับดูครับ
โอ้ย นี่แค่ขนาดมีการ์ดนะครับยังเซถลาโอ้ยนี่เลยครับศอกอันตราย
โอ้ นี่ครับจังหวะปักศอกนี่พลาดไปนิดเดียวครับ
เดี๋ยวมีแตกครับ
แต่โดนหน้าโดนจมูกนี่โอกาสที่จะดั้งยุบมีสูงนะครับสองแรงบวกด้วย
ใจอายุ เห็นขาวๆใสๆอย่างนี้ครับอันตรายครับเจ้าไซ นักชกชาวฝรั่งเศสครับอายุยี่สิบสามปี มั่นใจเหลือเกินครับทางด้านเพชรพัทยา
ว่ากันต่อยกที่สามครับ ทักทายด้วยหมัด เพชรพัทยาเบียดเข้าไป
ยกนี้ครับโอ้ยแม่ จังหวะบวกศอก เดี๋ยวดูครับ จังหวะเรียกนี่ครับเดินวางแข้ง เบี่ยงมาโอ้ย
ว่าเกี่ยวแล้วคืนด้วยหมัดของเพชรพัทยาต้องทำให้ดีแล้วทิ้งด้วยหมัดขวาอีกแล้ว เอาละแข้งขวา
ใส่ไม่มีกลัวครับพยายามปักหลักกลางเวทีแรกเลยครับนี่ครับเสียบเข่าขวาจับในโอ้โห ดึงแล้วก็เสียบเข่าตามคืนเลยครับ ตีหัวเข้าบ้านครับใส่
โอ้วางซ้ายสวย ไปเบียดเข้าหาบ้าง อ่าเพชรพัทยา
เปิดเกมลุกนี่ครับ ตัดล่าง เจาะบริเวณต้นขาครับ โอ้แกพลิกแพ้จริงๆครับแกพัทยานี่ครับต่อยหมัดแล้ว
พยายามจะทิ้งด้วยหมัดขวาครับเพชรพัทยา
ขอแค่หมัดเดียวครับ
ต่อยขวาอันตรายครับ
หลุดโอ้เสียหายนี่ครับพยายามโอ้ย มาได้หมัดวินาทีสำคัญครับ
เอาโอ้ยโดนเหมือนกันครับเพชรพัทยาหมัดขวาของไทย
ต้องเปิดเกมเดินเข้าหาบ้างครับทางด้าว ต่อมาที่มุมเกี่ยวได้ยังไง แม่ยัดด้วยเข่าขวา
จังหวะเกี่ยวมันตัดล่างไม่ล้ม
ว่าสถานการณ์เฉพาะหน้าดีครับนักชกชาวฝรั่งเศส เดินสับศอกโอ้ยแล้วก็วางขวาตาม นี่ครับ ทีมสลับวางขวาโอ้ย
ไปแทงขวา
วงในค่อนข้างคู่นี้จะไม่ค่อยถนัดกันเท่าไหร่ครับ ล็อกไว้เลยครับเพชรพัทยา
พยายามขยับเข้าหาโอ้วางซ้าย จังหวะวางแข้งซ้ายนั้นเจอหมัดขวาสวนเลยครับ
ช่วงปลายยกครับยกสำคัญ เวียงมาโอ้ย
โอ้ย
แเมาครับ
เจอหมัดขวาของเพชรพัทยานี่ออกอาการสะดุ้งเลยครับใส่
โอ้ โดนพิษศกของนักชกไทย ดูครับต้องเดินครับแบบนี้แม่พลาดไปนิดเดียวครับพยายามวางแข้งวางแข้งซ้ายขวา
อ่า ได้หมัดนี้แล้วออกการมั่นใจเลยครับเพชรพัทยา
โอ้เริ่ม ซาเปะซาปะแล้วใส่แม่ดีครับหมดยกที่สามหมดยกสุดท้ายซะก่อนครับ
เอาขอเสียงเชียร์ดังๆหน่อย
ดูครับภาพช้าจังหวะนี่ครับหนึ่งสองแล้วก็ใส่ตามแทงเข่าครับ
ชมภาพไฮไลท์ได้หลังกันสักครู่
นี่ครับขวามาขวาคืนครับโอ้ยเหวี่ยงมานี่ครับเหวี่ยงมาแบบ overhead ครับ นี่ครับดูครับ จังหวะกำปั้นขวานี่เลยครับทำเอาซึมพอสมควรครับนี่ยัดเต็มเต็มกึ่งปากกึ่งจมูกครับ โอ้ย พยายามจะคืนเหมือนกันครับไซแต่จังหวะพลาดโดนหมัดไปหลายดอกเหมือนกันครับ เดี๋ยวดูการตัดสินของคณะกรรมการทั้งสามท่านครับ ต้องบอกว่าคู่แรกเปิดหัวสำหรับแปด Max Muay thai ในวันนี้ครับไม่ธรรมดาแล้วครับ
คุณผู้ชมครับคู่แรกของรายการครับพอเครื่องติดนี่ใส่กันไม่ยั้งอย่างนี้ต้องไปลุ้นครับว่าโบนัสจะออกหรือไม่ครับ Any fighters who fought well and satisfy our audiences get a chance to win five thousand baht bonus or even ten thousand baht super bonus. And now it's time for bonus round. ไปลุ้นโบนัสกันครับ No bonus ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราไปชมไปฟังผลการตัดสินจากคณะกรรมการครับ After three rounds of action, and the winner is Red Corner เพชร pattaya โชชนาทิพย์ from Thailand คุณผู้ชมครับ ศึกคู่ต่อไปครับห้ามพลาดครับไทยปะทะสหรัฐอเมริกา Next fight Thai versus the United the U S A นี่แหละครับศึก muaythai ความมันระดับโลกปาด Max มวยไทย